โรงเรียนวัดประจิมทิศาราม เมฆประชาบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลตำนาน อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เดิมตั้งอยู่ที่วัดสมสมัย หมู่ที่ห้า ตำบลตำนาน มีชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลตำนานสาม วัดสมสมัย แต่ด้วยสภาพโรงเรียนที่ชำรุดทรุดโทรม ท่านพระครูเมฆ ปุณณสโร จึงได้ยื่นความจำนง ขอรับย้ายโรงเรียนมาตั้งที่ปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดประจิมทิศาราม เมฆประชาบำรุงแต่นั้นมา ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน ภายใต้การนำของนางสาวสุธิดา ภูลหล่อ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดประจิมทิศาราม เมฆประชาบำรุง บริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบภายใต้การมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ครูและบุคลากรมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามมาตรฐานหลักสูตร เป็นคนดีมีความสุขโรงเรียนมีการขับเคลื่อนการบริหารและดำเนินงานสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง
นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสพฐ ดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ
รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน
โรงเรียนได้น้อมนำและขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้านได้แก่ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพที่สุจริต และเป็นพลเมืองดี โรงเรียนได้ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และได้น้อมนำการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ การอบรมคุณธรรมจริยธรรมประจำสัปดาห์ นำนักเรียนเข้าค่ายคุณธรรมน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ร่วมกับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองทักษิณ กิจกรรมสมุดบันทึกความดี กิจกรรมวันสำคัญ สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กิจกรรมการออมเงิน กิจกรรมนักธุรกิจน้อย ผลิตภัณฑ์จากโรงงานอาชีพคนทีมณีศรีประจิม การฝึกฝนทักษะและพัฒนาสมรรถนะทางอาชีพให้นักเรียนมีประสบการณ์ สร้างรายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมจิตอาสาร่วมบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ดีต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชน รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบที่ดีงาม มีความอดทน สู้งาน มีทักษะและสมรรถนะทางอาชีพ เป็นพลเมืองที่ดี มีน้ำใจ มีจิตอาสา และรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม จุดเน้นที่สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา บูรณาการกับวิชาอื่นๆ การศึกษาประวัติหมู่บ้าน ชุมชน สืบค้นและเข้าใจความเป็นมาของชุมชน กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน เป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจประวัติศาสตร์ตามเนื้อหาในระดับชั้นของตน รู้จักชุมชนของตนเป็นอย่างดี ตระหนักในความเป็นพลเมืองดีของชุมชน และมีความรู้ความเข้าใจยึดมั่นในหลักการของประชาธิปไตย จุดเน้นที่สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยหลากหลาย พัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ครูผู้สอนออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีการใช้สื่อ นวัตกรรม และใช้สื่อ ดี แอล ที วี ในการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานของหลักสูตร มีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง จัดแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ สวนสมุนไพร ศูนย์การเรียนรู้การงานอาชีพ เป็นต้น ติดต่อวิทยากรชาวต่างชาติมาให้ความรู้แก่นักเรียน สร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ติดต่อวิทยากร ปราชญ์ชาวบ้านให้ความรู้แก่นักเรียนในเรื่องต่างๆ เช่น การเล่นกีฬาฟุตซอล สมุนไพร การทำขนมพื้นบ้าน นวดแผนไทย เป็นต้น ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับกองทุนประกันสุขภาพตำบลตำนาน จัดกิจกรรมการอบรมการคัดแยกขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม เดินรณรงค์การคัดแยกขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียน กระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ นักเรียนได้ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการเรียนรู้ นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ สี่ ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นคว้าหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมตอบปัญหาจากสารานุกรม กิจกรรมแนะนำหนังสือเล่มโปรด กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมประกวดยอดนักอ่าน กิจกรรมการทดสอบการอ่านคล่องเขียนคล่อง พัฒนาห้องสมุดให้มีบรรยากาศที่ดี ชวนอ่านและชวนใช้บริการ ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมการอ่าน และต่อยอดองค์ความรู้ได้ จุดเน้นที่ ห้า เสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์ต่อส่วนรวม มีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ จัดกิจกรรมผ่านกระบวนการลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมกับเทศบาลตำบลตำนาน จะจัดกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ส่งผลให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม มีพื้นฐานจิตใจในการอาสาทำความดี และทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม แสดงออกได้อย่างสร้างสรรค์ จุดเน้นที่ หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวม มีการคัดกรองนักเรียนตามขั้นตอน มีแผนพัฒนานักเรียนรายบุคคล จัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมพัฒนาองค์ความรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ส่งผลให้นักเรียนเรียนรวมทุกคนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ จุดเน้นที่ เจ็ด จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามหลักพหุปัญญา พัฒนาผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจในด้านต่างๆ เช่น ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านศิลปะ ด้านดนตรีนาฏศิลป์ ด้านกีฬา ด้านภาษา และด้านอื่นๆ ได้แก่กิจกรรมแข่งขันทักษะวันภาษาไทย กิจกรรมประกวดแข่งขันทักษะวันต่อต้านยาเสพติด การฝึกฝนทักษะและความสามารถพิเศษเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน ในระดับเครือข่ายและระดับเขตพื้นที่ต่อไป ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพที่มี และแสดงศักยภาพของตน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้เรียน ได้แก่ นักเรียนได้รับรางวัล สอง เหรียญทองแดง จากการเข้าแข่งขันวิ่ง หกสิบ เมตร รุ่น สิบสอง ปีชาย และวิ่งผลัด แปดคูณห้าสิบ เมตร รุ่น สิบสอง ปีชาย จากงานกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลระดับจังหวัด รุ่น สิบสอง ปีชาย และ สิบสอง ปีหญิง นักเรียนได้เข้าร่วมการรำมโนราในงานสำคัญของชุมชนและจังหวัด เป็นต้น จุดเน้นที่ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนได้ตรวจสอบปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของโรงเรียน เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย พัฒนาห้องเรียน อาคารเรียน และปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้า ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มอย่างเพียงพอ จัดระบบดูแลปลอดภัย และสร้างภูมิคุ้มกันแก่ผู้เรียน ในด้านสุขภาวะทางกาย และสุขภาวะทางจิต กิจกรรมโรงเรียนสีขาว กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมครูแด โครงการต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน กิจกรรมอย.น้อย ประสานเครือข่ายผู้ปกครองชุมชน เพื่อช่วยกันสอดส่องดูแลความปลอดภัยของโรงเรียน ส่งผลให้สถานศึกษามีอาคารสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดี ทุกคนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จุดเน้นที่ เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง นักเรียนได้รับการเยี่ยมบ้านทุกคน พัฒนาระบบการป้องกัน การเฝ้าระวัง และการดูแลช่วยเหลือติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา ส่งเสริมให้เด็กทุกคนมีทักษะในการดำเนินชีวิต สามารถพึ่งตนเองได้ ส่งผลให้นักเรียนได้รับการดูแลและช่วยเหลือตรงตามความต้องการ ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆ บนหลักการให้สามารถพึ่งตนเองได้ จุดเน้นที่ สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีสมรรถนะด้านวิชาการ มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมทันสมัย พัฒนาทักษะเพื่อการวัดความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ใช้กระบวนการชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา ส่งผลให้ครูมีความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงาน สามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพหลากหลาย ผลงานมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากขึ้น
ถึงในเรื่องการเรียนและการสอน เราไม่หย่อนกว่าใค ใน
จะเห็นได้ว่าการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดประจิมทิศาราม เมฆประชาบำรุง ได้สนองและสอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัดเป็นอย่างดี เราได้มุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาอย่างรอบด้าน เพื่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะความพร้อมในโลกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครองชุมชน สู่การยอมรับของสังคม ทั้งนี้บนเป้าหมายสำคัญของการจัดการศึกษาคือ นักเรียนเรียนดีและมีความสุข ขอบคุณค่ะ
พวกเราเหล่าประจิมทิศาราม ปรากฏนามเรื่องลือระบือกอง เพราะเรานี้ร่วมสมัครรักพวกพ้อง